ทีนี้ในขณะที่เราสมมติว่าเราจ่ายค่า power mod เข้าไปสักค่าหนึ่งนะครับ สมมติผมจ่ายไปสัก6เลยนะครับ ตอนนี้มอเตอร์ก็หมุนอยู่ใช่ไหมครับ แล้วในขณะที่กำลัง control อยู่นะครับ ปรากฏว่ามี load เข้าไปที่ตัวเพลาของมอเตอร์ใช่ไหมครับ มอเตอร์ก็ speed ตกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งในงานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่ตัว plant เนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีตัว load ที่
ใช่
มี เข้าไปรบกวนระบบนะครับ หรือบางทีเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นไอ้ disturbance ก็ได้นะครับ ระบบส่วนใหญ่ก็มีแน่นอนพวก disturbance ว่าทำยังไงถึงเราถึงจะ control มันได้นะครับ controller ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูในหัวข้อถัดไปก็คือในเรื่องของการทำ PID นะครับ PID control นะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ แต่เนาะ
ในการออกแบบ PID controller เนี่ยนะครับ มันก็จะปัจจุบันนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัว control อุณหภูมินะครับ
ศูนย์ดิกดศูนย์ดิ
หรือว่า control position หรือว่า control speed ก็ตามเนี่ยนะครับ
มันแป๊บนึงรอแป๊บ นึง
ก็มักจะเอา PID เนี่ยไปใช้งาน เพราะว่าหนึ่งก็คือมันมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมง่ายนะครับ โดยที่ในตัวควบคุม PID เนี่ยบางทีเขาก็จะเรียกว่าตัว T-term controller นะครับ โดยที่ในการใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีการ หาค่า gain P แล้วก็ gain I แล้วก็ gain D ที่เหมาะสม เพื่อให้ได้สัญญาณ U ที่จะเอาไปขับมอเตอร์นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ โดยที่สัญญาณ U ก็คือสัญญาณตอนนี้ของเราก็คือสัญญาณ Power Mod นั่นเอ้สัญญาณ duty cycle นั่นเองนะครับที่เหมาะสมนะครับ โดยที่ ตัว controller P ก็คือจะ เอาค่าของ gain นะครับคูณกับ error บวกด้วยในเทอมของ i ตัว i นี่ก็เอาค่า gain i ki นะครับคูณด้วย integral ของ error นะครับ แล้วก็ในส่วนของเทอม d ก็คือเอาค่าคงที่ d นะครับคูณด้วยค่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ error นะครับ โดยที่ทั้ง 3 ตัวก็จะให้ u ออกมาทั้ง 3 อัน แล้วก็นำมารวมกันออกเป็น u ที่จะใช้ในการขับมอเตอร์ที่แท้จริงนะครับ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ในเรื่องของ time domain เราสามารถเขียนในเรื่องของ s domain ก็ได้นะครับได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่เมื่อเราเขียนในรูปของ s domain แล้วเราก็ย้ายข้าง e มานะครับ มันก็จะเป็น u ส่วน e นะครับ ก็คือในนี้ก็คือ transfer function นะครับ ของตัว transfer function ของตัว PID นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนแรกเดี๋ยวเรา ลองศึกษาในส่วนของ P controller ก่อนนะครับ ก็คือสัญญาณ U ในการ control ของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเกิดจากการที่เอา error มาคูณกับค่า gain ตัวหนึ่งนะครับ gain ตัวนี้ก็คือเป็นค่าตัว P นะครับ โดยธรรมชาติของ P แล้วนะครับ โดยธรรมชาติของ P แล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราหาทำ error ก่อนแล้วกันนะครับ error นั้นก็มาจากการที่เราerror เกิดจากการที่เรากำหนดค่าเป้าหมาย ก็คือเราต้องการ control speed ที่เท่าไหร่ ซึ่งเราเมื่อกี้เราทราบแล้วว่ามอเตอร์ของเราก็จะวิ่งอยู่แถวๆ0ถึงประมาณ 100 รอบต่อนาทีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเป้าหมายของเราสมมติว่าเรา อยู่ระหว่าง0ถึง100นะครับ แล้วเพราะนั้นเราสามารถวัดค่าความเร็วกลับมาได้แล้วนะครับ ถ้าเรามีการเปรียบเทียบค่าระหว่างค่าเป้าหมายกับค่า ที่เราวัดได้เราเรียกว่าค่า PV เนี่ยนะครับ หรือว่า process variable นะครับ ความแตกต่างของมันเราก็จะเรียกมันว่า error ซึ่ง error นั้นเกิดจากการที่ความแตกต่างระหว่าง set point ลบด้วยค่าเป้าหมายค่าเป้าหมายลบด้วยค่าที่อ่านได้จากกระบวนการนะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องการลบด้วยค่าที่ ความเร็วของมอเตอร์นะครับ แล้วเราก็ส่งเข้าตัว controller controller นี่เราใช้ P controller ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ block diagram ที่เราออกแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็จะลองหา error ของมันขึ้นมาก่อนนะครับ
กูว่ามัน
แล้วเราก็ทำการ save as เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เราตั้งชื่อว่า host โทษทีนะครับ host นะครับ เพราะ target เราก็ไม่ไปยุ่งแล้วนะครับ เราก็ save ตัวนี้นะครับ เป็น ตั้งชื่อเป็น p สมมติว่าเป็น 05 แล้วก็ p นะครับ p control นะครับ
05เหรออาจารย์ผมเพิ่ง02
P controller นะครับ เราก็ตั้ง host 05 p controller นะครับ แล้วก็ save ไป เพราะฉะนั้นเราก็ทำการหา error นะครับ จาก block diagram error เท่ากับ set point ลบด้วย pv นะครับ
อ๋อบล็อกความเร็วยังไม่ได้วัด อ๋อ
หา error ก่อนนะครับ error ก็มีค่าเท่ากับ set point ลบด้วย pv ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เราดูกราฟเยอะไปแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเอา กราฟออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากราฟออกไปก่อน
Controller หรือ container
เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือ speed ใช่ไหมครับ ผมตั้งชื่อว่า PV เป็น process variable นะครับ
นามสกุล SL
ก็คือเป็นค่าความเร็วนะครับ ที่เราวัดได้นะครับ จากมอเตอร์
มันเป็นคอนเทน
แล้วเราก็ทำการเปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกับ set point เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องมีการกำหนด set point ขึ้นมา set point เนี่ยนะครับ เราก็ใช้ นะครับ ผมก็ slider gain ตรงนี้นะครับ ที่เราเมื่อกี้ที่เราปรับเอาไว้ test ตัวมอเตอร์นะครับ เราก็เอามันเป็น set point ซะเลยนะครับ นั้นตัวนี้ก็คือ set point นะครับ แล้วเราก็ใช้บล็อกในส่วนของ math operation ก็คือที่เป็นบวกกับลบนะครับ subtract ตัวนี้นะครับ เราก็เอา set point มานะครับ เอามาลบกับค่า PV นะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า set point นะครับ set point มาลบกับค่า PV ก็จะได้ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น error นะครับ ตรงนี้ก็คือ ER หรือว่า error error ตรงนี้นะครับ ผมก็ จะเอามาคูณกับค่า gain ตัวหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราสมมุติว่าเราใช้ P controller นะครับ แล้วเราก็เอามาคูณกับค่า gain gain นี่เราก็เอามาจาก Math Operation แล้วก็มันก็จะมีบล็อกที่ชื่อว่า gain gain ตัวนี้เป็น gain แบบ fix หรือว่าใครท่านใดจะใช้เป็น slider gain ก็ได้ปรับ gain ก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ตั้งชื่อ gain ตรงนี้ว่าเป็น KP นะครับ ก็คือเป็น gain เสร็จแล้ว output ตรงนี้นะครับ output ของบล็อกตัวนี้มันก็คือเป็นค่า U นะครับ เป็น U ที่จะไปใช้ขับ plant แล้วนะครับ ขับ plant ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนี้ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น U ก็ได้นะครับ เป็นสัญญาณ U หรือบางทีในหนังสือบางเล่มก็ใช้คำว่า MV ก็ได้นะครับ ครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ set point ลบกับ ค่า speed นะครับ ก็จะได้เป็น error แล้วก็ไปคูณกับ gain แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า gain ควรจะใช้เท่าไหร่ดี เราก็ใช้วิธีการปรับลองผิดลองถูกดูแล้วกันนะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ U ทีนี้ U ตัวนี้เราก็จะไปใช้เป็นตัวขับไปส่งไปที่มอเตอร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเกิด speed มันตกนะครับ PV มันเปลี่ยนแปลงนะครับ set point ยังเท่าเดิมนะครับ มันก็จะมาคูณเอา error นี้มาคูณเพื่อส่งสัญญาณขับมอเตอร์ให้หมุนเร็วขึ้นอะไรเงี้ยลักษณะแบบนั้นนะครับ คือ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ set point กับ PV ควรจะมีค่าเท่ากันนะครับ error ก็เป็น0นะครับ0คูณนี้ก็ U ก็มอเตอร์ก็หยุดหมุน เพราะว่ามันถึงค่าความเร็วที่เราต้องการแล้วอะไรเงี้ยนะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนค่า gain เป็น ใส่สัก5แล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าควรจะใช้ค่าเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เราใช้วิธีการปรับแบบไม่มีทฤษฎีนะครับ ก็คือแบบปรับแบบลองผิดลองถูกดูนะครับ นี้เราก็ลองทำการ ทดสอบดูว่า P controller ที่เราดีไซน์มาเนี่ยสามารถ control motor ได้จริงหรือเปล่านะครับ
เออ
ในหน้า 47 นะครับ เราอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตัวนี้มันจะเป็นแบบ fix นะครับ จะเปลี่ยนจริงๆ เวลา run จะเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าจะให้สะดวกนะครับ อาจจะใช้เป็น ตัวที่เป็น slider gain ก็ได้นะครับ slider gain ต่อเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ตั้งว่า gain นั้นปรับได้ตั้งแต่ 1 นะครับ จนถึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราอะไรเงี้ยนะครับ หรือจะปรับตั้งแต่0ก็ได้นะครับ gain เป็น0นะครับ gain เป็น0 U ก็เป็น0ด้วยนะครับนี้เราก็ limit ไว้ที่100ผมว่าไม่รู้เหมือนกันอันตรายหรือเปล่านะครับก็อาจจะอันตรายเหมือนกันนะ
กินไม่ได้
อาจจะ limit ไว้แค่50ก็ได้ เบื้องต้นอาจจะลองดูก่อนก็ได้นะครับไม่เรา ถ้าสมมติเราตั้งค่ามากบางทีมันก็อาจจะอันตรายกับตัวมอเตอร์ของเรานะครับ นี่ผมก็ตัว gain KP ตัวนี้
เติมใหม่เลย
ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อมันนิดนึงนะครับเป็น KP ก็ตามหน้า 47 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลอง control ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว P controller ที่เราออกแบบแป๊บเดียวเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ P controller แล้วเราก็ปรับ gain อันนี้ก็คือเป็น gain ใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นโทษทีนะครับ ขอ stop ก่อน ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า set point แล้วกันนะครับ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนชื่อมันด้วย เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนชื่อมันเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อดีตรงที่ เวลาที่เราเปิดขึ้นมาปุ๊บเราจะรู้ว่าไอ้บล็อกนี้คืออะไร บล็อกนี้คืออะไรนะครับ มันจะมีชื่ออยู่ด้านบนนะครับ
เดี๋ยวโทรหา
เพราะฉะนั้นเราก็ลอง run ดูนะครับ
อืม อืม อืมกูโทรมา
เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน gain นะครับ gain เราปรับทีละน้อยๆนะครับ
เดี๋ยวกูโทรมา
เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยน set point ว่าเราต้องการ set point เท่าไหร่นะครับ
รู้เรื่อง เป็นไง
ในขณะ โทษทีนะครับ เราอาจจะต้องพอตตัวหนึ่งนะครับ พอตเดี๋ยวผมขอ stop ก่อนนะครับ เราควรที่จะพลอต ผลตอบสนองนะครับ ระหว่างสิ่งที่เราอยากได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะดึง scope มาสักตัวหนึ่งนะครับ วัดสัญญาณ set point สักช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดสัญญาณ PV สักช่องหนึ่งนะครับ โดยที่อยู่ใน scope ตัวเดียวกันลักษณะแบบนี้ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะดูให้อยู่ในกราฟเดียวกันก็จะดีมากเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขอลบไปแล้วก็ดึงเจ้าตัว scope ขึ้นมาใหม่นะครับ โดย scope ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ในส่วนของ อะไรนะครับ ใช้ที่อาจารย์เอมแนะนำก็คือใช้
KP เป็นศูนย์
Create scope
คลิกขวาแล้วก็ create existing viewer scope ใช่ไหมครับ
ครับ
exit 1 มันเคย create ไว้หรือเปล่า แล้วก็เราก็ เปรียบเทียบกับตัวนี้ แล้วก็ exit 1 เหมือนกัน
ครับ
นะครับ เราก็ดูเปรียบเทียบกันครับ เสร็จแล้วเราก็ ลองรันดูนะ
แต่สอง ไปหมดเลยอ่ะ
ต้องคลิกแถวนี้ครับมันจะเห็น scope ไม่งั้นก็วิวครับ
ตัวนี้ไหมครับ
ไม่น่าใช่ครับพวกนี้มันน่าจะเป็น ต้องหน้าต่างอย่างหนึ่งไปที่วิว
ที่อยู่ในนี้
หรือไม่คลิกขวาครับ ขวาแล้วก็มี
นี่ก็
นั่นแหละครับ
ตัวนี้
double click ตรงนี้นะ
เราก็ ลองเปลี่ยนค่า set point ดูนะครับ อันนี้ก็ข้างบนเป็น gain นะครับ ข้างล่างก็เป็น set point ผมก็ลอง เปลี่ยน set point เป็นสัก 10 รอบต่อนาทีนะครับ
เปลี่ยนเป็นไง
นี่ตัวนี้มัน exit property
กดสองลอง
อะไรนะ ตัวดูอ่ะคลิกขวาเขียน
unstable เหมือน unstable
KP เป็น 1 นะครับ
โก
Set point เป็น 10
มา
Set point เป็น 0 นะ
unstable ไปแล้วครับอาจารย์
ต้องดูได้อย่างไร
เอาคอนวิวว่าไปสโคปเลย
จริงเหรอ ผมโฉมโดยใช้ อ๋อใช่ นี่
อันนี้ก็จะเป็นการ control
ไคลแม็กซ์ของ ไอ้นี่อยู่ตรงนี้สู้มือ
อันนี้คือแค่ P control นะครับ กับงานควบคุมความเร็ว
สรุปพี่พีทครับที่เรียนวันนี้
ครับ
สรุปแล้วสู้มือ
ครับ สู้มือที่ใช้ได้ละ แล้วไอ้บล็อกแบบไอ้บล็อก PID นี่มันมาใส่แอปนี้ปึ้งได้เลยไหม
ก็ได้ครับได้ แล้วมันมีข้อดีกว่าด้วย มันได้ทั้ง 3 ตัวเลย แล้วมันมี duty cycle อะไรด้วย มีหลายอย่าง แต่นี่คือเราแบบ basic หรือว่า
ถ้าอยากรู้ว่าพรุ่งนี้มาเร็ว
เร็วอยู่แล้ว
งั้นก็วันนี้ก็โอเคก่อนไหมฮะ งั้นวันนี้ก็โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
ครับขอบคุณมากครับ3 โมงนะ3 โมงนี่พร้อมแล้วนะ